โอ้ อันนี้มันคือว่าปู่นี่ฝันแม่นบ่ครับ ฝันบ่ คือ
ฝัน
ญาติโยมมาเว้าสู่ฟัง
บ่แล้ว เอาความฝันความมันนั่นเจ้าของเนี่ย
โอ้ ครับ เอาความฝันอันนี้เจ้าของ
ที่เว้าให้ฟังเมื่อคืนนี่ก็จะดี
ครับ
ฝันว่าเห็นงูอ่างบักใหญ่
โอ้ ครับ
เลื้อยเข้าโพน มันเลื้อยเข้าโพนแล้วก็หลบออกมานี่ โละหนีเลย มันก็หนีบ่พ้น เอ้า เจ้าของ ครับ คือหนีบ่พ้น พอจะเอาขาออก มันไปดังอยู่ตรงหน้าบนหัวบักใหญ่ มัน โอ้ย เหงื่อแตกเมื่อคืนนี้ หูเมื่อ
โอ้ เห็นงูบักอ่างใหญ่ออกจากโพน บ่แม่นเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เพิ่นมาให้โชคบ่ปู่
จักแล้ว บ่ฮู้แล้ว
อ๋อ
โอ้ย หนีก็ยังหนีสิบ่ได้อยู่ บ่ได้
โอ้ ลุกขึ้นมา โพนนี่บ่ปู่ ออกจากโพนนี่บ่
บ่แล้ว จักหมู่โพนนี่นะ บ่ฮู้แล้ว ฝันเนาะ
อยู่ในความฝันน่ะเห็นเป็นโพน
เห็นเป็นโพน
โอ้
บักใหญ่บ่ได้หลาย ว่าบักอ่างอยู่นี่ว่าซั่นเนาะ
ครับ โอ้ เนาะ
หูเมื่อขึ้นมา โอ้ มันหนาวๆ อยู่ ฮ้อนเหงื่อแตกพากแล้ว <laughs> ย้านก็ย้าน
ครับ ก็เลยอันคิดว่าน่าจะเป็นอันตัวใดก็ครับปู่ 93
เออ คิดว่าจะเป็น 93 94 นั่นแหละ
ครับ คิดว่าสิเป็น 93 กับ 94 เนาะ
เออ
โอ้ นะครับ งูบักอ่างใหญ่เด้อนะครับ หลวงปู่ฝัน คิดว่าน่าจะเป็น 93 แล้วก็ 94 ลองเบิ่งแล้วเนาะปู่เนาะ เผื่อมีโชค
เออ มีโชค ถือว่าฝัน